และแล้วก็ก้าวสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างเป็นทางการ หลากหลายคนและหลากหลายประเทศก็มีการจัดงานและเทศกาลต้อนรับปีใหม่กันอย่างมีความสุขและเต็มไปด้วยรอยยิ้มและแต่ละประเทศก็มีความเชื่อในการเสริมดวงเสริมโชคชะตาให้กับตัวเองที่แตกต่างกันไป บางที่ก็มีความเชื่อสุดจะแปลก บางที่ก็มีวัฒนธรรมต้อนรับปีใหม่ที่สุดจะเหลือเชื่อ และบางที่ก็มีความเชื่อกันว่าหากทำแบบนี้ในช่วงเดือนแรกของปีใหม่จะทำให้คุณมีโชคและมีสุขภาพแข็งแรง วันนี้ The Story ได้หยิบความเชื่อเสริมดวงหลังปีใหม่ของคนทั่วโลกมาให้ดูกัน ความเชื่อเรื่องอาหารกับโชคลาภในวันปีใหม่ อาหารก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องสำคัญต่อชีวิตและสุขภาพ และนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่คนทั่วโลกต่างเชื่อกันว่าหากกินสิ่งเหล่านี้จะนำมาแห่งโชคชะตาและความเป็นสิริมงคล เช่น อาหารเส้นกับความเชื่อว่าจะมีโชคดีตลอดทั้งปี ในแถบเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวญี่ปุ่นจะมีความเชื่อกันว่าการได้กินเส้นบะหมี่หรืออาหารเส้นจะทำให้โชคดีตลอดทั้งปีใหม่ เพราะการกินบะหมี่เปรียบเสมือนกับช่วงเวลาของชีวิต การได้กินเส้นบะหมี่ในวันปีใหม่ก็เหมือนการได้รับคำอวยพรให้มีชีวิตยืนยาวนั่นเอง การกินผักสีเขียวจะทำให้เงินทองไหลมาเทมา ผักสีเขียวเป็นสัญลักษณ์ของเงินทองและความร่ำรวยในประเทศแถบเบอร์มิวดา จะมีความเชื่อว่าการกินผักสีเขียวหรือใส่ถั่วเขียวลงไปในซุปในอาหารจานแรกรับปีใหม่จะทำให้เงินทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปี ความเชื่อเรื่องทำความสะอาดบ้านเพื่อรับสิ่งที่ดีตลอดทั้งปีอีกหนึ่งความเชื่อที่ใครหลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึง เพราะมันไม่ใช่เรื่องของการทำความสะอาดบ้านหลังปีใหม่ แต่เป็นการทำความสะอาดบ้านก่อนเริ่มต้นปีใหม่ต่างหาก เพราะในวันปีใหม่จะไม่มีการทำความสะอาดบ้าน หรือซักเสื้อผ้า ทุกอย่างต้องถูกทำให้เสร็จภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม เพราะการทำความสะอาดบ้านในวันปีใหม่ เท่ากับเป็นการปัดกวาดโชคลาภและความรักให้ออกไปจากบ้าน นอกจากนี้ไม้กวาดอันเก่าที่ใช้ทำความสะอาดมาตลอดทั้งปี ก็ควรที่จะทิ้งไปแล้วซื้ออันใหม่เข้ามาแทน โดยเอาเข้าบ้านในวันที่หนึ่งมกราคม ทำเช่นนี้แล้วจะโชคดีตลอดทั้งปี และที่สำคัญควรใส่อาหารไว้ในตู้เย็น หรือในห้องครัวให้เต็ม และเติมข้าวสารในถังให้ปริ่ม เพื่อที่ตลอดทั้งปีจะมีกินมีใช้ไม่ขาด ความเชื่อเกี่ยวกับเสื้อผ้าเพื่อให้คุณมีความสุขตลอดทั้งปี เรื่องเสื้อผ้าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คนทั่วไปมักจะมีความเชื่อในเรื่องของการแต่งตัว การใส่โทนสี หรือการห้อยเครื่องประดับ เพื่อเสริมดวงและโชคให้แก่ตัวเอง โดยเฉพาะสาวๆที่มักจะเชื่อเรื่องสีนำโชคในแต่ละวัน โดยความเชื่อเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่จะทำให้คุณมีความสุขตลอดทั้งปี คือการใส่เสื้อผ้าใหม่ในวันขึ้นปีใหม่ เชื่อกันว่าจะนำเอาโชคมาให้คุณตลอดทั้ง สามร้อยหกสิบห้า วันข้างหน้า เมื่อใส่เสื้อผ้าใหม่แล้ว ชุดชั้นในก็ต้องใหม่ด้วย ในหลายประเทศของทวีปอเมริกาใต้ก็มีความเชื่อเรื่องสีของชุดชั้นในในวันปีใหม่เลยด้วยซ้ำ ดังเช่น ถ้าใครอยากมีโชคเรื่องความรักตลอดทั้งปี ต้องใส่ชุดชั้นในสีแดง และคุณจะพบกับสิ่งที่คุณหวัง ถ้าคุณอยากจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือตลอดทั้งปี ต้องใส่ชุดชั้นในสีเหลือง ส่วนสีขาวนั้นหมายถึงสุขภาพที่ดี ขณะที่สีเขียวจะหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ความเชื่อเรื่องเงินเพื่อให้ตลอดทั้งปีมีเงินใช้ไม่ขาดเรื่องเงินก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญและเป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสนใจกันมาโดยตลอดทั้งเรื่องของสีกระเป๋าเสริมดวงราคาของกระเป๋าที่เชื่อว่ายิ่งราคาแพงก็ยิ่งทำให้เก็บเงินได้เยอะแต่หากคุณอยากได้โชคลาภเกี่ยวกับเงินในช่วงปีใหม่ก็ต้องอย่าลืมใส่เหรียญหรือธนบัตรไว้ในรองเท้าเพื่อให้เงินทองไหลมาเทมาและถอนเงินมาเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์อย่าปล่อยให้กระเป๋าสตางค์เหลือแต่แบงค์ยี่สิบนอกจากนี้อย่าจ่ายบิลใดๆในวันปีใหม่เป็นอันขาดควรทำก่อนวันขึ้นปีใหม่และถ้าอยากให้ปีใหม่คือการเริ่มต้นที่ไม่ต้องพบกับความยากลำบากหรือเงินขาดมือให้หันหลังโยนเหรียญบาทสิบสองเหรียญข้ามบ่าของคุณไปและอย่าหันกลับไปเก็บเหรียญเป็นอันขาดทั้งหมดนี้จะทำให้คุณเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความรู้สึกว่าจะไม่ยากจนอีกต่อไป รักษากายวาจาใจในวันขึ้นปีใหม่ ถ้าคุณอยากให้สิ่งไม่ดีที่พบเจอมาตลอดทั้งปีเก่าหายไปจากชีวิตคุณให้เขียนเรื่องราวที่ทำให้คุณเศร้าเสียใจหรือผิดหวังลงในกระดาษจากนั้นก็เผามันหรือฉีกมันทิ้งในช่วงวันปีใหม่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการปลดปล่อยตัวเองออกจากความทรงจำอันเลวร้ายและในวันปีใหม่ควรหลีกเลี่ยงที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับใครและงดเว้นที่จะพูดคำหยาบหรือพูดเสียดสีคนอื่นทั้งหมดนี้รวมไปถึงในโลกออนไลน์ด้วยและถ้าคุณมีคนที่รักก็บอกรักพวกเขาหรือเข้าไปกอดเขาแน่นๆในวันปีใหม่นี้ และนี่เป็นเรื่องของความเชื่อที่เราได้หยิบยกมาให้คุณได้ดูกันและมีความเชื่ออีกมากมายจากทั่วโลกที่เราเองยังไม่เคยได้ลองทำแต่ทุกความเชื่อหากคุณสังเกตดีๆก็จะมีเรื่องของการให้รักตัวเองและดูแลตัวเองให้ดีทั้งเรื่องของการกินการใช้การพูดสิ่งเหล่านี้คือพื้นฐานในการที่เราจะดำเนินชีวิตไปตลอดทั้งปีหากเรารักตัวเองมากพอแล้วเราก็จะรู้จักรักคนอื่นเช่นกันในเรื่องของโชคลาภหากเราทำดีกับคนอื่นแล้วคนอื่นก็อยากทำดีกับเราเช่นกันและนั่นคือความหมายของการเสริมดวงชะตาที่ดีตลอดทั้งปีและใครที่ยังไม่เคยลองทำตามความเชื่อที่เราพูดไปก็ลองนำไปใช้กันดูแล้วคุณอาจจะโชคดีตลอดทั้งปีก็ได้